คุณผู้ชมวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูในเรื่องของ การปลูกพืชในโรงเรือน ซึ่งเราแบ่งเป็นพืช2ตระกูลก็คือผักใบแล้วก็พืชผลนะครับ ก็จะมีผักใบจะเป็นพวก อันนี้กะหล่ำปลีแล้วก็แซมด้วยผักสลัดนะครับ ส่วนพืชผลก็จะเป็นเมลอนกับแตงโมนะครับ ด้านโน้นด้านหน้าโรงเรือนกับท้ายโรงเรือนที่เป็นเมลอนนะครับ สามารถจะปลูกควบคู่กันได้ด้วยนะครับ แล้วก็ ผักสลัดซึ่งเป็นพืชเสริมที่มีรายได้ไม่ขี้เหร่เลยณ ปัจจุบันออเดอร์การ ส่งผักสลัดนี่ไม่พอนะครับ มีออเดอร์มาวันหนึ่งเกือบ20 กิโลก็ทุกวันเลย ทีนี้ก็ต้องเบรกลูกค้าไว้ แต่ว่าตรงนี้ก็อีกประมาณสัก 2-3 สัปดาห์ถึงจะได้ส่งลูกค้า ซึ่งในโรงเรือนตรงนี้แค่ปลูกแซมน่าจะมีรายได้หลักหลายพันบาทเช่นกัน เพราะว่าเรามีในล็อกเนี้ยอยู่ประมาณสัก 40-50 ต้นนะครับ เฉลี่ยแล้วต้นหนึ่ง 2-3 ขีดนี่ก็ ไม่น้อยนะครับ ได้ล็อกหนึ่งก็เป็น10 กิโลเลย10น่าจะล็อกหนึ่งเนี่ยน่าจะเกิน10 กิโลด้วยนะครับ เรามีอยู่5ล็อกก็คือ50 กิโล5 กิโลละ100ก็ 5,000 บาท แต่ถ้าสามารถจะนำไป มิก ทำน้ำสลัดทำเป็นกล่องก็น่าจะได้เยอะกว่านั้น แต่ว่าวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูในเรื่องของการดูแลรักษานะครับ ตอนนี้สลัด ความชื้นไม่ค่อยพอ ผมก็จะทำการให้น้ำเพราะว่ารอบเช้าเขาให้ไปแล้ว แต่ว่าพอโดนแดดสักพักหนึ่งใบของพืชนะครับ รู้สึกว่าจะสลดนะครับ ใบสลดอันนี้ฝั่งนี้ยังไม่สลดเท่าไหร่เดี๋ยวด้านโน้นนะครับจานเมงตรงโน้นนะครับ ให้เขาดูหน่อยแพนให้เขาดูนิดนึงใกล้ๆนะครับ ก็ มีการสลดเพราะว่าน้ำไม่พอนะครับ ก็ต้องให้น้ำเพิ่ม วันหนึ่งสามารถให้น้ำได้ 2-3 รอบสบายๆคือเช้า สายๆแล้วก็ช่วงบ่ายได้อีกทีนึงนะครับ
ดูยังไงครับว่ามันสลดใบเหี่ยวๆลงนี่ถูก
ก็ใบตกลงมานะครับ ใบเหี่ยวใบตกลงมาคือความชื้นไม่พอ
ครับ
นะครับ ความร้อน
เทียบกับต้นนี้เนาะ
หรือแดดทำให้เขา สลดนะครับ ผมก็ ใช้การรดด้วยการใช้สายยาง นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้มีเวลามาต่อน้ำ ยุ่งมากนะครับ จริงๆยุ่งมากแต่กับ เวลาที่อยากจะแบ่งปันพี่น้องทาง YouTube ก็ยังอยากทำอยู่ก็เลยแบ่งเวลามานิดนึง5 นาที 10 นาทีเพื่อมาแบ่งปันความรู้เรื่องการ ดูแล ตอนนี้น้ำร้อนค่อนข้างร้อนเพราะว่าในสายยางมีแดดผมก็จะปล่อยให้น้ำร้อน ไหลออกไปก่อนนะครับ เพราะว่าน้ำอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวไปลวกผักเราเนาะ
ร้อนเดี๋ยวจะลวกผักเรานะครับ ก็คือเพราะว่าน้ำอยู่ในถัง พักยังไม่ร้อนเท่าไหร่แต่ว่าน้ำอยู่ในท่อเนี่ยครับ มันโดนแสงแดดเผาก็ให้ไล่น้ำที่ ร้อนๆออกก่อนนะครับให้จับดูโดนหลังมือแล้วทนเราทนได้ ก็คือพอได้นะครับ
โอเคครับผมแล้วเวลารดล่ะครับต้องระวังอะไรไหม
เวลารดต้องระวังไม่ให้กระแทกใบโดยตรงนะครับคุณผู้ชม
คือไม่ให้ฉีดไปโดนใบโดยตรงนะครับฉีดโดนต้นโดยตรงนะครับอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่หลายคนเข้าใจผิดมากนะฉีดใส่ต้นตรงๆเลยนะช้ำหมดนะ
ใช่ครับ ถ้ารดได้นะครับให้รดแบบนี้นะครับ ถ้าใช้สายยางรดก็ให้รดแบบนี้นะครับรอบด้านนอกนะครับ ถ้าใช้สายยางนะครับท่านที่ มีสายยางไม่ได้เป็นสปริงเกอร์ให้รดแบบนี้นะครับ
แล้วถ้าเป็นสปริงเกอร์ล่ะครับ
ถ้าเป็นสปริงเกอร์ก็
ไม่มีปัญหาเนาะ
ปกติครับธรรมดาไม่มีปัญหา
เพราะว่าสปริงเกอร์จะออกเป็นฝอยนะครับเนาะ หรือบางคนก็เขาจะใช้หาหัวบัวมาใส่นะครับเนาะ
อย่างนี้นะครับผมจะลดอย่างนี้
กันน้ำก็จะเบาลง
ความชื้นก็จะประมาณนี้
โอเคครับแล้วถ้าเป็นเมลอนแตงโมล่ะครับ
เมลอนแตงโมผมใช้เป็นระบบน้ำหยดอยู่แล้ว
อ๋อเป็นน้ำหยดแบบนี้นะครับน้ำหยดเป็นคู่เดินมาอย่างนี้นะครับเนาะ แล้วมีปัญ
ประมาณนี้คุณผู้ชมคือ ทำ ผักในโรงเรือนก็ ดูแลไม่มากเท่ากับนอกโรงเรือนแต่ว่าต้องหมั่นดูเรื่องของหนอนผีเสื้อที่เข้ามาไข่เข้ามาบินนะครับ ถ้ามีการเปิดประตูทิ้งไว้รับรองได้ว่าคลิปก่อนหน้านี้ ทุกท่านจะได้เจอ ก็คือหนอนเต็มเลยนะครับการชะล่าใจคิดว่ามีโรงเรือนแล้วจะทำไงก็ได้เปิดประตูอ้าไว้มันก็จะบินออกไปไม่ใช่นะครับคือเขาจะบินเข้ามา
แบบเดียวกันแน่นอน
อาศัยอยู่แล้วก็ พัก กินหลับนอนเหมือนเป็นฮาเลมของเขาเลยนะครับ รับรองได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกอินทรีย์ นอกโรงเรือนหรือว่าในโรงเรือนนี่ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับต้องทำความเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ
ใครบอกว่าอินทรีย์ปลูกง่ายนะไม่จริงนะครับ
ไม่จริงนะครับปรุงดิน
อาจจะปลูกง่ายแต่การดูแลเยอะมากนะครับเยอะมากนะครับเนาะ
ใช่ครับ
ก็อันนี้เดี๋ยวลด
อันนี้เราให้น้ำหมักทุกวันเลยตอนนี้เราให้น้ำหมักปลา
อ๋อ
สูตรที่ผมสอนนะครับให้ทุกวันเลยก็โตดีนะครับ
น้ำหมักให้
อายุหมักที่อายุน้ำหมักตรงนี้ประมาณ
แบบไหน
อายุผักตรงนี้ประมาณสัก 5-6 วันได้นะครับ
โอ้นะครับ
ผักนี้หลังลงปลูกนะครับ
5 วันโตขนาดนี้แล้วนะครับเนาะยังไม่ถึงอาทิตย์เลยนะคุณผู้ชมโตขนาดนี้แล้วเนาะ
ใช่ครับยังไม่ถึงอาทิตย์นะครับ
แล้วให้น้ำหมักแบบไหนครับราดรดหรือว่าฉีดพ่นครับ
ตอนนี้ การให้น้ำหมักเป็นการฉีดพ่นลงดินด้วย คือใช้สายยาวนะครับฉีดพ่นลงดินด้วยก็ได้ธาตุอาหารทุกวันนะครับ
อ๋อ นะครับแล้วให้เวลาไหนครับถ้าให้
ประมาณนี้นะครับ น้ำหมักปลาผมจะให้แต่เช้าเช้ามืดนะครับยังไม่มีแดด ก็จะให้น้ำหมักปลา
ครับ โอเคก็เบื้องต้นนะครับดูแลประมาณนี้นะครับเนาะ
ใช่แล้วครับ
ก็วันนี้
ต้นไหนที่สลดสลดก็ให้น้ำเยอะหน่อยนะครับต้นไหนที่เหี่ยวๆสลดสลดนี้ก็นะครับแนะนำให้เยอะหน่อย
โหดี นะครับเน้นๆหน่อยนะครับเนาะสายยางก็จะมีข้อดีตรงนี้เน้นได้นะครับ
ใช่ครับ
โอเคครับผม มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับผม มีอะไรฝากถึงคุณผู้ชมไหมครับ
คลิปนี้ก็พาคุณผู้ชมมาดูวิธีการ ให้น้ำในโรงเรือนมาอัปเดตให้ดูด้วยว่าผ่านไป 5-6 วันเป็นยังไงนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากรอติดตามฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามในเพจฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ นี่เป็นคะน้าผสมกวางตุ้งมาเหรอ?